ธิราชเจ้าจอมสยาม
จัดเครื่องเคียงแล้วหรือยัง จัดจวนเสร็จแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าจอมก๊กอ
บรรดากุลสตรีที่ถวายตัวเข้ารับราชการในพระราชสำนักฝ่ายในนั้น แต่ละคนจะมีหน้าที่รับผิดชอบต่างๆตามความสามารถ เช่น เป็นพนักงานภูษา พนักงานพระศรี หรือบางคนที่มีคุณสมบัติพิเศษ ก็จะมีหน้าที่รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท เป็นนางอยู่งาน เชิญเครื่องราชูปโภคตามเสด็จบ้าง ผลัดเวรประจำบนพระราชมณเฑียรคอยรับรับสั่งบ้าง การที่กุลสตรีเหล่านี้จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนั้น อยู่ที่พระราชวินิจฉัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพียงพระองค์เดียว โดยเฉพาะการเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าจอม และเมื่อเจ้าจอมท่านใดมีพระเจ้าลูกเธอ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงเป็นเจ้าจอมมารดา ซึ่งนับว่าเป็นผู้มีฐานะมั่นคงขึ้น เพราะพระเจ้าลูกเธอจะทรงเป็นเครื่องผูกพันพระทัยพระบรมราชชนกได้อย่างดียิ่ง สำหรับเจ้าจอมที่ไม่มีโอกาสเป็นเจ้าจอมมารดานั้น การที่จะผูกพันน้ำพระทัยแห่งพระบรมราชสวามีได้นั้น มีเพียงประการเดียวคือคุณสมบัติเฉพาะตัว ดังเช่น เจ้าจอมก๊กอแห่งสกุลบุญนาค มีหลายท่านที่ไม่มีโอกาสเป็นเจ้าจอมมารดา แต่ก็สามารถที่จะรักษาความเป็นคนโปรดไว้อย่างแน่นเหนียวจนตลอดรัชสมัย เจ้าจอมก๊กอเป็นชื่อที่ใช้เรียกพระสนมเอก ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จำนวนห้าคน ที่เป็นธิดาของเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์เทศบุญนาคเจ้าเมืองเพชรบุรีกับท่านผู้หญิงอู่ เจ้าจอมทั้งห้าคนเกิดในสกุลบุญนาค เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน มีชื่อขึ้นต้นด้วยอักษรออ่างคือ เจ้าจอมอ่อน เจ้าจอมเอี่ยม เจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมอาบ และเจ้าจอมเอื้อน เริ่มแรก อาจมาจากบารมีของสายสกุลบุญนาค และการสืบทอดบทบาทจากเจ้าคุณพระประยุรวงศ์หรือเจ้าจอมมารดาแพรที่ชักนำสตรีในสกุลมาถวายการปรนนิบัติ อย่างเช่นเจ้าจอมมารดาอ่อนเมื่ออายุได้สิบสองปี ได้เข้าร่วมขบวนแห่โสกันพระราชธิดาองค์แรกของเจ้าจอมมารดาแพร คือพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์กรมขุนสุพรรณภาควดี โดยเข้ามาค้างคืนอยู่ในวังระหว่างวันงาน และจะกลับบ้านที่เพชรบุรีเมื่องานเสร็จ แต่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคผู้มีศักดิ์เป็นลุง ต้องการให้ท่านกลับเข้าไปอยู่ในวังอีก เจ้าจอมมารดาอ่อนจึงได้ไปอยู่กับเจ้าคุณแพรโดยมีหน้าที่ช่วยตั้งเครื่องเสวยตอนเช้า และได้ถวายตัวเป็นพระสนมเมื่ออายุสิบเจ็ดปี เจ้าจอมมารดาอ่อนทำหน้าที่ช่วยการตั้งเครื่องเสวยมาโดยตลอดที่ท่านรับราชการฝ่ายใน เจ้าจอมมารดาอ่อนมีพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสองพระองค์คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรประพันธ์รำไพ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภา หลังจากนั้นน้องๆของเจ้าจอมมารดาอ่อนก็ได้ตามเข้ามารับราชการโดยลำดับ ความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าจอมกลุ่มนี้เป็นที่โปรดปรานและถวายการปรนนิบัติใกล้ชิดสืบมา เจ้าจอมเอี่ยมเป็นหนึ่งในเจ้าจอมก๊กอ ที่มีความสามารถด้านถวายการนวดเวลาเข้าที่บรรทม เจ้าจอมมารดาเอี่ยมเป็นผู้มีคุณสมบัติในด้านการนวด เรียนรู้วิธีการนวดได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง ประกอบกับมีแรงมาก และรู้จังหวะพอที่จะกดหรือนวดได้อย่างพอเหมาะ ทำให้ทรงสบายคลายความเมื่อยปวด บรรเทาพระอาการเคร่งเครียด เป็นที่พอพระราชหฤทัยและโปรดปราน จึงทำให้ได้มีโอกาสได้ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จประพาสหัวเมืองและต่างประเทศอยู่เสมอเช่น การเสด็จประพาสชวาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แม้แต่ในคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงมีพระราชปรารภถึงฝีมืองานนวดของเจ้าจอมท่านนี้ จนมีพระประสงค์จะให้เจ้าจอมเอี่ยมตามเสด็จด้วย ดังที่ทรงกล่าวไว้ในพระราชหัตถเลขาที่ทรงมีถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
จะไม่ใคร่จะสนุกมาคราวนี้ เพราะฉันนอนไม่หลับเต็มที่ การปฏิบัติไม่ถึงใจ กล่าวคือนวดไม่ได้เลย และขี้เกียจนอนกันเป็นกำลัง มหาดเล็กพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ เรียกเอาอะไรไม่ได้ จนลงเสี่ยงทายเมื่อคืนนี้ ว่าถ้านอนไม่หลับจะต้องทนเสียเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือโทรเลขเข้าไปให้ส่งนางเอี่ยมออกมา ให้เขาลือว่าเป็นบ้ากาม หรือเสด็จกลับเข้าไปในบางกอก ให้เขาลือว่าจวนตายแล้ว ดีกว่าไปตายจริงๆเดือดร้อนเต็มที ไม่มีความสุขเลย
แต่การก็ไม่สำเร็จดังพระราชประสงค์ เพียงแค่ได้ออกไปรับเสด็จที่ปีนังและสิงคโปร์ ในคราวเสด็จพระราชดำเนินกลับจากประพาสยุโรปเท่านั้น